สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้เราก็มามีข่าวดีข่าวเด่นข่าวดีสำหรับเกษตรกรสำหรับวันนี้ก็คือว่านายจุรินทร์ได้มีการเสนอช่วยค่าปุ๋ยแก่เกษตรกรจะให้กระสอบละสองร้อยบาทเพื่อแก้ไขปัญหาปุ๋ยแพงจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรรัฐบาลจะอนุมัติหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันนะครับผมก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสภณพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชัยยศจิระเมธากรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนายวิเชียรจันทโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานายกิรติรัชโนรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องติดตามความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่โรงเรียนเมืองคงอำเภอคงจังหวัด นครราชสีมานายจุรินทร์ได้สอบถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านเพื่อที่จะช่วยแก้ไขมีโดยมีเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังได้สอบถามว่าระยะนี้ปุ๋ยเคมีแพงราคาขึ้น สองถึงสาม เท่าอยากทราบว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาอย่างไร นายจุรินทร์ตอบว่าในช่วงปีกว่ามานี้ปุ๋ยแพงจริงซึ่งปุ๋ยมีอยู่สองประเภทก็คือ หนึ่ง ปุ๋ยเคมี สอง ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์สามารถทำเองได้แต่ว่ามันไม่พอใช้และไม่ทันใจเกษตรกรและต่อไปในอนาคตเราต้องลดการใช้ปุ๋ยเคมีและใช้ปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้นส่วนปุ๋ยเคมีต้องนำเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาขึ้นอยู่กับตลาดโลกปุ๋ยเคมีทำจากน้ำมันและเวลาขนส่งปุ๋ยจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยก็ต้องใช้น้ำมันเพื่อขนส่งเมื่อน้ำมันแพงทำให้ปุ๋ยแพงทั้งต้นทุนผลิตและค่าขนส่งซึ่งแพงมากขึ้นเรื่อยๆแพงกันทั้งโลกตราบใดที่สงครามรัสเซียกับยูเครนยังไม่เลิกซึ่งสองประเทศนี้เป็นผู้ เป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่รายหนึ่งของโลก มีผลกระทบต่อราคาน้ำมันด้วยนั่นเอง สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจะช่วยได้ก็มีแค่สองทางก็คือ หนึ่ง จัดปุ๋ยราคาพิเศษให้กับกลุ่มเกษตรกร ให้รวมตัวเป็นสหกรณ์จัดราคาพิเศษลดต้นทุนบางส่วน จะช่วยลดภาระให้กับเกษตรกรที่ผ่านมากระทรวงจัดไปแล้วกว่า สี่ล้านห้าแสนกระสอบ ตอนนี้หมดโครงการไปแล้ว และล่าสุดกระทรวงเกษตรได้ทำหนังสือถึงรัฐบาลของงบประมาณช่วยอุดหนุนปุ๋ยเคมีกระสอบละ สองร้อย บาท น่าจะพอเป็นไปได้ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงบประมาณและรัฐบาลนั่นเองครับ สองก็คือกระทรวงพาณิชย์จะพยายามตรึงราคาโดยจะพิจารณาต้นทุนนำเข้าปุ๋ยให้ผู้นำเข้าพออยู่ได้และไม่เบียดเบียนเกษตรกรจนเกินไป โดยตนมอบ เป็นนโยบายว่าการพิจารณาปรับราคาปุ๋ยต้องดูตามต้นทุนที่เป็นจริง ซึ่งรัฐบาลและพวกตนจะพยายามช่วยให้กระทบความเดือดร้อนของเกษตรกรให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และอะไรที่ลดภาระได้จะพยายามช่วยกันทำและพืชเกษตรและจะดึงราคาให้สูงขึ้นที่สุดเพื่อชดเชยกับต้นทุนที่การผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นนั่นเองครับผม นี่ก็คือข่าวคราวความคืบหน้าเกี่ยวกับแย้มว่าจะช่วยปุ๋ยเกษตรกรกระสอบละ สองร้อย บาทนั่นเอง ยังไงก็ มีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราก็เอามาบอกแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนงบประมาณมีหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ